อ่ะ ขอบคุณ
บอกแล้วค่ะว่าวงการคลั่งรักน้องแอบิเกลถ้าได้เข้าไปแล้วออกยากแน่นอน ยิ่งโตยิ่งมีความทะเล้นทวีคูณเข้าไปอีก ขยันสร้างมีมใหม่ได้ทุกวันทำเอาคนเป็นแม่อย่างชมพู่อารยาถึงกับส่ายหัวในความแสบของลูกของตัวเอง แต่เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ไม่วายยังมีดาราคนดังที่แวะเวียนไปเล่นกับน้องเกลและโดนตกกันเต็มๆแต่จะมีใครกันบ้างนั้น มาดูพร้อมกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนล่าสุดเลยไหมนะ ที่โดนน้องเกลตกเข้าเต็มๆสำหรับสาวต้าเหนิงกัญญาวี ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องเข้าไปเล่นกับน้องเกลที่บ้านแบบทันทีเลยจ้า ซึ่งทางสาวต้าเหนิงเองยังบอกอีกด้วยว่าจริงๆ ติดตามน้องมาสักพักแล้วจากอินสตาแกรมของแม่ชม แต่ก็ไม่ได้มาเล่นด้วยเพราะช่วงแรกนั้นเป็นช่วงของโควิด แต่พอได้มีโอกาสได้มาเจอน้องเกลก็หลงรักหนักมาก น้องเกลเป็นเด็ก2 ขวบที่ฉลาดจริง ๆ เข้าใจแล้วว่าการหลงรักหลานมันเป็นยังไง มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะสาวยาย่านั้นเรียกได้เต็มปากว่าหลงน้องแอบิเกลแบบสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พากันวิ่งเล่นที่สตูจนกลายเป็นไวรัล น้องเกลของเราก็จัดให้หมดจนทำให้สาวย่าอยากมีลูกสาวขึ้นมาทันที ก็แหมความน่ารักของน้องเกลมันเด้งโดดขนาดนั้น เป็นแอดเองก็ใจบางไม่ไหวเหมือนกันค่ะ มาถึงหนุ่มคนนี้ตกหลุมรักน้องเกลเข้าอย่างจังสำหรับเจฟซาเตอร์ โดยเรื่องมันเริ่มมาจากที่หนุ่มเจฟนั้นไปถ่ายรายการสามแซบและได้เจอน้องเกลเข้าให้ โดยส่วนตัวหนุ่มเจฟบอกว่าเป็นคนที่ชอบสัตว์และรักเด็กมากๆ และการที่ได้เล่นกับน้องเกลนั้น มันทำให้รู้สึกว่าเติมความสดใสในหัวใจ พอได้ยินแบบนี้แล้วรู้เลยล่ะค่ะว่าหนุ่มเจฟเนี่ยโดนตกแบบถอนตัวไม่ขึ้น
ได้ไหมได้ไหม Twinkle ได้ปะได้ปะ ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ อ่ะ Twinkle Twinkle Little Star ได้ไหม Twinkle Twinkle Little Star ชอบไหมชอบไหมมันเอาชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร ชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร เจ็บไหมเจ็บไหม
และคนสุดท้ายที่เพิ่งประสบความสำเร็จในการพิชิตใจน้องเกลได้สักทีสำหรับพีพีกฤษฏ์ที่ก่อนหน้านี้นั้นอย่างที่บอกไปละค่ะว่าน้องเกลไม่เล่นกับพีพีเลย ซึ่งทางพีพีเองก็พยายามเข้าหาน้องอยู่ตลอด และไม่เคยละความพยายาม จนล่าสุดได้มีคลิปจาก IG โพลิพัทลงไว้ว่าในที่สุดน้องเกลก็ใจอ่อนสักที เห็นความน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้แล้วก็ใจฟูนะคะ ยินดีกับพีพีด้วยจ้าภารกิจนี้สำเร็จสักที
รักๆหน่อย
บอกรัก
รัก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 เดียวรักรักทีได้ไหมคะ
ป่าพี่ทีทีอีกทีได้ไหมคะ ป่าพี่ทีทีรักเกล
แอดเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนเลยนะคะ ในวงการบันเทิงของเราเนี่ยที่โดนน้องเกลตกเข้าให้ ไม่ว่าจะเป็นการที่แม่ชมลงรูปหรือคลิปอะไรของน้องเกลก็ต้องหยุดดูในความน่ารักเกินต้านของเขา เอาเป็นว่าขนาดดารากันเองยังหลงรักน้องเกลขนาดนี้ และเราจะไปเหลืออะไรละจ๊ะ
เงียบเลยอ่ะ
แล้วน้องแล้วเป็ดทำหน้าไงนะ
ไม่เขาไม่เงียบอ่ะ
น้องเขาเงียบไงน้องเขาไม่พูดเลยอ่ะ